ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวเครื่องตัดหญ้า FS 3900 STIHL นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการ แตกต่างจากเครื่องอื่นๆ โดยการจุกปั๊มมาอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับ และโช้คครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อต้องการสตาร์ทเครื่องเอาโช้คลงให้อยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้พร้อมใช้งานครับ เอาโช้คขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลานสตาร์ทหนักนะครับ กระตุกนิดเดียวครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นจุกหัวเทียนนะครับ จะมีหัวเทียนอยู่ข้างในนะครับ ใช้กุญแจเบอร์ 19 เหมือนกันนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันออก ส่วนตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ กรองอากาศตัวนี้จับมาทำความสะอาดง่ายนะครับ สีดำนะครับ จะมาแช่น้ำมันแล้วก็เคาะออกนะครับ โดยจะมีใยหุ้มนะครับ กันฝุ่น ที่มันแข็งๆนะครับ เข้ามานะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จก็จับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ดันตัวนี้นะครับ ให้ดังอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันล่างนะครับ ถังน้ำมันล่างตัวนี้ จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับ คาบูตันนะครับ จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเศษฝุ่นละอองนะครับ เข้าไปมีปัญหากับคาบูนะครับ เมื่อต้องการจูนน้ำมันหรือจูนเครื่องนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นรูตรงนี้นะครับ ใช้ไขควง แบนนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็จูนเครื่อง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบังใบนะครับ จะเป็นตัวบังใบ แต่มันจะขนาดเล็กนิดนึง ถามว่าขนาดเล็กจะมีดีตรงไหนนะครับ ก็คือสามารถตัดนะครับ ในหญ้าสวนที่มีเถาวัลย์เยอะนะครับ ถ้ามันเป็นขนาดใหญ่มันจะเกะกะนะครับ แต่ขนาดเล็กมันจะคล่องตัวในการตัดที่มีเถาวัลย์นะครับ จะไม่พัน กับตัวนี้วิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับ ใช้ไขควงเล็กนะครับ แหย่เข้าไปตรงรูนะครับ แหย่เข้าไปตรงรูด้านขวามือของผมนี่นะครับ แล้วก็หาช่องนะครับ มันจะล็อกของมันแล้วก็ใช้ไขควงตัวนี้ขันนะครับ เพื่อเปลี่ยนใบมีด